สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง เทคโนโลยีชีวภาพ ความหมายของเทคโนโลยีชีวภาพ เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เมื่อนำมารวมกันแล้ว หมายถึงการใช้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และนอกจากนั้นเทคโนโลยีชีวภาพ ด้านพันธุวิศวกรรม เป็นวิธีที่ได้รับความสนใจในปัจจุบัน ประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้หลักการและประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านอุตสาหกรรม การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในด้านอุตสาหกรรมเริ่มตั้งแต่อุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ต่อมาได้สกัดสารที่เป็นตัวยาจนสามารถผลิตยาเป็นจำนวนมาก เช่น อุตสาหกรรมการผลิตยาได้แก่วัคซีน ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยย่อยสลายสารพิษ คราบน้ำมัน โลหะหนักในแหล่งปนเปื้อน เช่น การบำบัดน้ำเสีย ด้านพลังงาน การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการผลิตพลังงานมาใช้ประโยชน์ เช่น วัสดุทางการเกษตรเหลือทิ้ง สามารถผลิตเป็นแก๊สชีวภาพสำหรับใช้ในครัวเรือน หรือในอุตสาหกรรม รวมทั้งการผลิตเอทานอล เป็นต้น ด้านพันธุวิศวกรรมหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงสายพันธุกรรม เพื่อให้ได้สิ่งมีชีวิตใหม่ที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ โดยกระบวนการตัดต่อ ดี เอ็น เอ จากสิ่งมีชีวิตแล้วนำไปเชื่อมต่อกัน การผสมเทียมหมายถึงการใช้น้ำเชื้อฉีดเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมียในระยะเวลาเป็นสัตว์ เพื่อให้สัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้วคลอดลูกออกมาปกติโดยไม่ต้องผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ การถ่ายฝากตัวอ่อน การถ่ายฝากตัวอ่อนหมายถึง การนำเอาตัวอ่อนที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างไข่ของแม่พันธุ์และเชื้อของพ่อพันธุ์ที่คัดเลือกไว้ ซึ่งล้างเก็บออกมาจากมดลูกของแม่พันธุ์ตัวให้ แล้วนำไปฝากใส่ไว้ให้เติบโตในมดลูกของตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ตัวรับจนกระทั่งคลอด การโคลน การโคลนหมายถึงการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนสิ่งมีชีวิตต้นแบบทุกประการ โดยนำเอานิวเคลียสของเซลล์ร่างกายใส่ไปในไข่ที่ถูกดูดเอานิวเคลียสออกไปก่อนแล้ว ผลของเทคโนโลยีชีวภาพ การใช้ประโยชน์ด้านอุตสาหกรรม หนึ่ง การถ่ายฝากตัวอ่อนทำให้เพิ่มปริมาณคุณภาพของโคนมและโคเนื้อ สอง การผสมเทียมสัตว์บกและสัตว์น้ำเพื่อเพิ่มปริมาณคุณภาพของสัตว์ สาม ผลิตสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมให้มีลักษณะโตเร็วขึ้นเพิ่มผลผลิตหรือมีภูมิต้านทาน การใช้ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การใช้จุลินทรีย์ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมโดยก การคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์จุลินทรีย์ สอง การค้นหาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ และการสร้างทรัพยากรใหม่ การใช้ประโยชน์ด้านพลังงาน หนึ่ง พลังงานความร้อนใต้พิภพ เป็นพลังงานธรรมชาติที่เกิดจากก๊าซสะสมอยู่ใต้ผิวโลก สอง พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานที่ใช้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สาม พลังงานลม เป็นพลังงานธรรมชาติไม่มีวันหมด และนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง สี่ พลังงานน้ำ น้ำมีการเปลี่ยนสถานะ มีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ห้า พลังงานเชื้อเพลิง เป็นพลังงานที่มีต้นทุนในการผลิตต่ำกว่าพลังงานทั้งหมด เป็นเชื้อเพลิงที่มาจากชีวะหรือมวลชีวะ การใช้ประโยชน์ด้านการแพทย์ โดยนำมาผลิตเป็นยาปฏิชีวนะ และวัคซีนชนิดต่างๆ ฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตในเด็กแคระ ยาทำลายเชื้อจุลินทรีย์เฉพาะชนิด ไม่ทำลายเซลล์ของร่างกาย สรุปสาระสำคัญ เทคโนโลยีชีวภาพหมายถึง การนำเอาความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและผลิตภัณฑ์ของสิ่งมีชีวิต มาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ในด้านต่างๆ ทั้งด้านการเกษตร อุตสาหกรรม การแพทย์ สาธารณสุข และการผลิตแหล่งพลังงาน เทคโนโลยีชีวภาพที่นำมาใช้ได้แก่ การตัดต่อยีน การดัดแปลงสารพันธุกรรม เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆตามต้องการ เรียกว่าพันธุวิศวกรรม